สาวขึ้นใหม่ คนเอิ้นน้องว่านางไอ อ้ายก็ได้ฉายาผาแดง
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเป็นหยัง หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะใหญ่ใหญ่ และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอิหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที หนูกับแม่เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้ หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอปัญหาอิหยังก็ช่าง พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็คอยเป็นกำลังใจ คอยเชียร์ คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอด แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด ขอบคุณหลายหลายจ้า
จากวันนั้นมาถึงวันนี้ เจ็ดเดือนเศษๆกับศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากคมชัดลึกอวอร์ดกับรางวัลลูกทุ่งขวัญใจมหาชนและรางวัลลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมเสียงปรบมือต้อนรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
เป็นตาดำดำก็วุฒิมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องเพียงลำลา โอดเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจึงทำเก็บวุฒิมสามยามลำเสียงใจพี่ บอกคำความฝันของ ทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บปากเอวนี้ ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง นึกดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา
ยี่สิบสี่ ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้ครับ หอบฝันมาหลังฮ้าน จากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพง ศิลปินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝากไว้ในใจแฟนเพลงทุกทุกท่านครับ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อหัวหน้าวง นึกดีใจ คงยืนงงพ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนหมอลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงกราบเพียงลุงป้าอาให้แฟนเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง ฮ้า น
ขอบพระคุณทุกกำลังใจ บัตรทุกใบหัวใจทุกดวงที่มอบให้เรา อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและทีมงานสาวน้อยไม่ขอลืมพระคุณ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล หากฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ผมยืนงง พ่อหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอ ลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ไปกันตัก